แต่ว่าที่อุบลราชธานีวันนี้ก็มีข่าวลือออกมาเยอะมากอย่างที่น้องโยรายงานไปช่วงต้นรายการที่ผ่านมานะคะแต่ว่าทางกองทัพภาคที่สองค่ะก็ยืนยันนะคะว่าพื้นที่ช่องบกอุบลราชธานีนั้นมีสถานการณ์ปกติค่ะไม่มีเหตุปะทะกันแต่อย่างใดนะคะโดยขอให้ประชาชนในพื้นที่อย่าตื่นตระหนกส่วนสถานการณ์ในวันนี้ค่ะก็พบความเคลื่อนไหวทหารกัมพูชาในบางพื้นที่เช่นกันค่ะ
ค่ะ อืม
ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองนะคะสรุปสถานการณ์ความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึงเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะว่าสถานการณ์โดยรวมค่ะพบความเคลื่อนไหวทางทหารฝ่ายกัมพูชาในบางพื้นที่ปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายนะคะก็ยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเองค่ะฝ่ายไทยได้จัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็เตรียมพร้อมในการปฏิบัติการตอบโต้ตามสถานการณ์นะคะ ส่วนการดูแลผู้อพยพสนับสนุนส่วนราชการทางภาครัฐภาคเอกชนและก็ประชาชนอำนวยความสะดวกประชาชนจากพื้นที่เสี่ยงภัยไปยังพื้นที่รวบรวมพลเรือน หกสิบ ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะลดลงจากเมื่อวาน สองร้อยยี่สิบแปด คนปัจจุบันนะคะมียอดคงเหลือ สามร้อยหกสิบสาม คนเนื่องจากว่ามีความคลายวิตกกังวลลงทั้งนี้ทางฝ่ายปกครองค่ะได้จัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเข้าไปดูแลพื้นที่บ้านเรือนประชาชนอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะคะ ขณะเดียวกันก็พบว่ามีจิตอาสาพระราชทานศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดศรีสะเกษคณะอาจารย์นักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษเจ้าหน้าที่สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งใหญ่ผู้นำชุมชนจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาค่ะก็ได้ร่วมกันนะคะได้ซ่อมแซมที่พักอาศัยของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาค่ะมีการซ่อมแซมบ้านแล้วก็เปลี่ยนหลังคาบ้านที่ได้รับความเสียหายจำนวนสองหลังในพื้นที่ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ขณะที่ทางศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุบลราชธานีจิตอาสาพระราชทานอำเภอเดชอุดมจิตอาสาเก้าศูนย์สี่และจิตอาสาพระราชทานดูแลช่วยเหลืออำนวยความสะดวกพร้อมทั้งนำอาหารประกอบเลี้ยงจากกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีส่งมอบให้กับประชาชนที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวทั้งเจ็ดแห่งในพื้นที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ส่วนเหตุการณ์ที่ปรากฏตามข่าวสารนะคะไม่มีการสั่งอพยพประชาชนในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีในกลุ่ม Facebook อุบลวันนี้ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยตื่นตระหนกค่ะซึ่งเรื่องนี้ทางกองทัพภาคที่สองก็มีการตรวจสอบไปแล้วนะคะโดยพบว่าสถานการณ์ชายแดนบริเวณช่องบกนั้นไม่มีเหตุการณ์ปะทะกันแต่อย่างใดค่ะและก็ผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนก็ไม่ได้มีการสั่งการอพยพแต่อย่างใดเช่นกัน เพียงแต่เกิดจากการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารภายในกลุ่ม Facebook ดังกล่าว ก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความตกใจเข้าใจผิดนะคะ ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางผู้นำชุมชน และเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะเรื่องของข่าวปลอมเรื่องของ fake news เนี่ยเรายังคงย้ำกันอย่างต่อเนื่องย้ำแล้วย้ำอีกนะคะคุณผู้ชมติดตามข่าวสารจากทางราชการโดยเฉพาะทางเพจ Facebook ของกองทัพภาคที่สองก็สามารถติดตามได้นี่ถือว่าเป็นเพจทางการของราชการที่สามารถให้ประชาชนไปติดตามกันรวมถึงเพจอื่นๆของทางราชการด้วยนะคะแล้วก็อย่าพยายามแชร์ข่าวปลอมเพราะว่าจะทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยรวมถึงคนที่อยู่บริเวณรอบๆจังหวัดเนี่ยตื่นตกใจกันไปด้วยนะคะ
ค่ะ